ทำไมหมอมาออกตรวจสายครับ หมอมา สิบเอ็ดโมง คนไข้มาตั้งแต่ตีห้า อ๋อ โอ พี ดี อ่ะ เดี๋ยวเราให้ฟังครับว่าทำไมหมอเขามาสาย โอ พี ดี เนี่ยมันตรวจ สิบโมง แต่หมอเนี่ยไม่ได้ตรวจแค่ โอ พี ดี อย่างเดียว เรามีคนไข้บนวอร์ดด้วยครับ เรียกว่า ไอ พี ดี เวลาไปดูคนไข้ ไอ พี ดี เนี่ยเราเรียกว่าไปราว ปกติก็ราวสองเวลาเช้าเย็น อาจารย์ staff เขาจะมาราวประมาณแปดโมงครับ แปลว่าเราก็ต้องไปก่อน ไปราวคร่าวๆก่อนสักรอบนึงจะได้เล่าเคสให้อาจารย์ฟังจะได้เร็ว เขาเรียกว่าราวรอบ prelim พออาจารย์มาก็ ราวรอบจริงครับ คนไข้บางคนดีขึ้น คนไข้บางคนแย่ลง เราก็ต้องดูแลว่าต้องทำอะไรต่อ ต้องปรับยาไหมหรือต้องส่งตรวจอะไรเพิ่ม เช่นคนนี้เจาะน้ำในท้องไปตรวจ คนนี้เจาะน้ำในปอด คนนี้เจาะเนื้อตับไปตรวจอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเราทำเลยไม่ได้ มันจะช้า มันจะราวไม่เสร็จสักทีอาจารย์ท่านต้องไปทำอย่างอื่นด้วย ก็ออเดอร์ไว้หมดจนครบทุกเตียง ถ้าโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยวอร์ดหนึ่งก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เตียงครับ มีไปราววอร์ดพิเศษอีกนิดหน่อยก็ประมาณ สิบ เตียง ก็จะราวรอบจริงเสร็จก็เนี่ยเก้าโมง เก้าโมงครึ่ง มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง เคลียร์วอร์ด เคลียร์สิ่งที่ออเดอร์ตัวเองไว้ ที่สั่งตัวเองเจาะปอดเจาะท้องเขาไว้นะครับ ก็ต้องรีบทำเดี๋ยวมันไม่ทัน ขอเมาส์หน่อยสงสารคนไข้มาก คือตอนนี้อยู่คลินิกความงามจะแทงเข็มทีหนึ่งเนี่ยนะ อ่ะพี่ครับ เริ่มตรงนี้นะ เจ็บนิดนึงนะ จึ๊ก อีกทีนึงครับ จึ๊ก จึ๊กแบบ ลาเวนเดอร์มา แต่ตอนอยู่ในโรงพยาบาลพนอพนอไม่ทัน คุณลุงเจาะท้องเนอะปุ๊บ แทงยาชาเข้าไปแล้ว เจาะปอดเนอะปึก เอาอยู่นิ่มๆอยู่นิ่มๆ ไม่มีเวลาปลอบเลยครับ รีบทำ แล้วเกิดบางช่วงเคสมีปัญหาเยอะต้องส่งตรวจเยอะ หรือบางเคสยากเกินเจาะไม่ได้สักทีเนี่ย โอ้โห late แน่นอนครับ มันจะไปทันได้ไงอะครึ่งชั่วโมง เคยทีหนึ่งเจาะหลังเสร็จ มีเคสรอเจาะหลังอีกสามเคส ก้มลงมองนาฬิกา ฮีโน่สิบเอ็ดโมงแล้วอะนึกหน้าประชาชนจำนวนมากที่รออยู่ที่ โอ พี ดี แล้วเนี่ย ลงไป โอ พี ดี ก่อนดีกว่า ไม่งั้นโดนสาปแน่นอน ก็เทงานวอร์ดเดินออกไปเงียบๆ แน่นอนพี่พยาบาลเขาจับจ้องอยู่แล้วหมอกลางจะไปไหน มินิแฮมสามเตียง ปีขอลงไป โอ พี ดี กำเดียว โอเค โอเค บ่ายๆขึ้นมาจัดการเนอะครับครับปีกำเดียว และทุกคนครับ การลงไป โอ พี ดี สาย ทั้งๆที่เราไม่ได้สายเนี่ย แล้วมีคนจับจ้องเราอยู่ สามร้อย คนเนี่ย แบบเดินเข้าไปคนจับจ้องยิ่งกว่าตอนเดินพรมแดงเนี่ย คือมันเป็น hard time ของเราเลย คือกูไม่ได้มาสายอะ มองแรงอะไรขนาดนั้นนะยีแม่คนนั้น มองจะอี ข้อแม่ไปช่วยเคลียร์งานบนวอร์ดก่อนละแม่ แล้วงี้อีก รอหมอต้องหลายชั่วโมง ตรวจแม่แค่แป๊บเดียว ก็อยากตรวจนานๆครับแม่ แม่เมามันมากจริงๆ แต่แม่ลองคิดดูนะ โอ พี ดี เบาหวานคนไข้สามร้อย มีหมอสี่คน มีเวลาตรวจแม่ๆตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่โมงเย็น แต่ก็ต้องเลยเถิดไปแหละเป็น ห้าโมงเย็น ลองกดเครื่องคิดเลขดูว่ามีเวลาตรวจแม่ๆคนละกี่นาทีนะครับ